โอเค เอาอันนี้อันแรก อันนี้สอง อันนี้สาม อันนี้สี่ อันนี้ห้าอันนี้หก
โอ้ยใส่ให้ได้ถึง3อันเถอะ
อันนี้เจ็ด
ขี้โม้
กล้าเปิดแอร์ดิ
โอ้ย ใส่ยุ
นับด้วย
ดูจูน
อ้าว ได้แค่นั้นน่ะแน่นเดียว
ใส่สี่ลูกก่อน สี่ลูกพอ ติด ติด เป็นลูก
ตัวเองใส่ไม่ได้ไปว่าติดพ่อเขาบอกแล้วให้กดลงกับพื้น ไม่ใช่ไปวางลอยๆเท่าไหร่ละ
สาม ลูกนี้มันเล็กจัง
เท่ากัน โทษนั่นโทษนี่ไม่รู้จักโทษตัวเอง อะไร
ห้า
มั่วแล้ว
หนึ่ง สอง สาม สามถึงเจ็ด สามถึงเจ็ด
3 ถึง 7ก็แค่4เป็น3 ถึง 7อะไร พูดไปเรื่อยเลย
เอาไม่ได้อะ
ก็กดลงแรงๆค่อยดันเข้าไป ได้ปะ
ไม่ได้
ได้ ไม่มีอะไรทำไม่ได้หรอก
ดันสุด อ๋อ ดันสุด แต่ตัวเองยังดัน
เท่าไหร่แล้ว
7 6 5 5เมื่อยมือ โอ้ยเจ็บ
แค่เนี้ย
เจ็บนิ้วอ่ะ
เหรอ
ยัง
อ้าว
แต่หนูเจ็บนิ้ว
โอ้ยไม่ตั้งใจสมาธิไม่มีหรอก
โอ๊ย ไม่เอา เป็นลูก เป็นลูก โอ้ย กดแรงสุดแล้ว
ยอมแพ้ ได้แค่5
เอาอีกลูกเถอะ โอ้ย
ได้แค่นี้ ใช่ไหม เออได้แค่ห้าโอเคนะ โอเคนะคะ ไหนนับออกดิ เอาออก นับด้วย
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
อืมโอเค